ครับตั้งแต่วันที่ 15 คืนวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับก็มีงาน ลอยกระทงสายที่ตำบลบ้านหนองบัวใต้ในอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับเป็นงานลอยกระทง ก็จัดทุกปีนะฮะจัดทุกปี ก็งานเลี้ยงใดก็ต้องมีอันที่ต้องเลิกลานะครับก็สนุกสนานนะครับ ที่งานลอยกระทงสายของ บ้านหนองบัวใต้เขาจัด ก็โอเคนะฮะก็สนุกสนานนะครับผม มีงานทุกปีครับจัดนะครับที่ ในตำบลบ้านหนองบัวใต้เนี่ยนะครับผม ก็งานเลี้ยงใด ยังไงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับก็ฉะนั้นขณะนั้นครับเมื่อคืนวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ก็ จัดงานลอยกระทงสายที่ บ้านหนองบัวใต้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จบแล้วครับงานจบนะครับปีหน้าก็คงมา จัดใหม่นะครับปีหน้านะครับ ครับก็สนับสนุนโดยร้านแหล่งรวมนะครับ รับ ซ่อมและ ตั้งซ่อมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับที่ในตำบลบ้านหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับโทรศัพท์ก็086นะครับ738 3504นะครับสอบถามมายังที่ร้านแหล่งรวมของเราได้นะครับเราขายสินค้าในเพจของเราด้วยนะฮะมีเราลงขายประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แช่นะครับสินค้ามือสองสภาพดีนะครับก็สอบถามรายละเอียดมาได้ในที่ในเพจของเราก็ได้นะครับที่ร้านแหล่งรวมนะครับผมครับ ครับสวัสดีครับ